ลุ่มฤาษี
อืม
บอกว่าท้ารบปู่องค์ดำแล้วก็จะมาสะกดปู่องค์ดำดับก็เลยคิดมากทีเนี้ยถามว่าเชื่อไหมคือเราอยู่สายนี้ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่ว่า
เชื่อ
ก็ต้องเอาเชื่อไปด้วยนะครับไม่ไม่ลบหลู่แล้วกัน ตุ๊กตาคอขาดเนี่ยถ้าเป็นลูกศิษย์จริงๆเขาคงไม่เอามาวางหรอกทีนี้รอบนี้ไม่รู้เขาทำอะไรบ้างนะครับก็มีกลุ่มฤาษีนี่ก็จะอ่านให้ฟัง
โอ้โห
ก็ ปีนี้ออนอตตี้ดับทั้งปี ท้ารบกับองค์ดำแสนมาเลยนะ
อืม
องค์ดำแสนก็คือแล้วก็ส่งรูปบวงสรวงมา ท้ารบกับองค์ดำแม่งกระจอกว่ะดำแสน นะ เจอผีทั้งป่าช้ารุมตำหนักอย่าซ่าให้มากจำไว้จะทำออนอตตี้ป่วยให้ดูท้าเลยเดี๋ยวจะไอเป็นเลือดองค์ดำแล้วไงวะ มาวัดกับกูไหมบักนอตตี้องค์ดำก็เถอะขนาดปู่ศรีสุโธยังหมั่นไส้ขอดับแปดวนจำได้ปะ องค์ลบกันว่ะประมาณนี้ครับ
อืม
ปู่ศรีสุโธไม่ลบกับเราครับอยู่นี่ปู่อยู่นี่นะครับเนาะ
เออเนาะ
แล้วก็มาท้ารบท้ารบนี่เป็นดูในรูปนี่เหมือนฤาษีนะครับผมขอเรียกพี่เขาว่าฤาษีดวง
นี่สีดวง
ฤาษีดวงนะครับ
ฉายาใหม่เดี๋ยวพี่เด้อลือสีดวง
ก็ มาบอกท้ารบกับปู่ผม <laughs> รบไปถามชายแดนใต้หน่อยนะจะรบนะครับเนาะอ่ะแล้วก็เล่นของเล่นอะไรสกปรกนะครับเนาะ
อืม
อ่าผมเนี่ยบอกไว้เลยว่ามาเนี่ยผมไม่รับก็สะท้อนกลับหมดนะครับเนาะนี่คือคนที่คิดไม่ดีกับเรา
ครับ
กลุ่มนี้ก็มีประมาณสามร้อยกว่าคนก็ถือว่า ถามว่าเรานี่ไม่เราก็ไม่ประมาทดีกว่าเนาะเราเห็นแบบนี้เราก็อยู่สายนี้อยู่แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรนะครับถ้าเราไม่เชื่อ ผมก็เป็นคนที่เชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งแต่ก็ ปลอดภัยไว้ก่อนนะเห็นอะไรก็จะป้องกันไว้ก่อนนะครับเนาะมาท้ารบกับปู่ผมปู่เราประหยัดดอกนะครับเนาะเออเราเป็น
ครับ
เจ้าไปซกแล้วมือเจ้าแตกแค่นะ เราเป็นปูนเนาะ
ครับ
นะครับตึ้งเหล็กเนาะนะครับ